มีหนุ่มคนหนึ่งเป็นหนุ่มวิศวกรนะโดนหลอกหมดเงินไปสามล้านกว่าบาท
อืม
สามล้านกว่าบาทให้กับ ผู้หญิงที่ไม่เคยเจอตัวจริงนะรู้จักผ่าน
ค่ะ
Facebook นี่นะฮะ
ค่ะ
นี่สุดท้ายเนี่ยสาวเจ้าของภาพเนี่ยเธอก็เดือดร้อนนะเธอก็ต้องไปแจ้งความนะครับผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับอยู่ที่บ้านหนองกองเหนือตำบลนาบอกคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เจ้าของภาพที่ถูกเอาภาพไปแอบอ้างเนี่ยชื่อว่าน้องสุวรรณันท์นามแสงหรือชื่อเล่นชื่ออ้อมอายุยี่สิบหกปีนะครับ คือน้องก็หน้าตาดีนะก็เลยถูกนำภาพเนี่ยไปแอบอ้าง
ค่ะ
ร้องบอกว่าเนี่ยถูกมิจฉาชีพเอาภาพของเธอเนี่ยไปเป็นรูปโปรไฟล์ใน Facebook แล้วก็เอาภาพที่เธอถ่ายโพสต์ลงใน Facebook เนี่ยนะครับมิจฉาชีพก็เอาไปใช้แล้วก็เอาไปเขาเรียกว่าไปแสดงตัวตนว่าเป็นเธออีก Facebook หนึ่งซึ่งเธอก็ไม่ได้รู้เรื่องนะครับ โดยมิจฉาชีพเนี่ยได้ไปตั้งชื่อ Facebook ว่า เนี่ยนะ คือตัวตนที่แท้จริงของเจ้าของ Facebook เนี่ยเธอใช้ชื่อว่าน้องบุ๋มบิ๋มบ้านโปร่งนะครับแต่ว่ามิจฉาชีพเนี่ยก็ไปตั้งชื่ออื่นหรือยังไงเนี่ยนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเนี่ยเอาไปหลอกผู้ชายนะฮะไปหลอกใครครับนายสิทธิชนหรือในตูนเนี่ยเป็นวิศวกรนะทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งในตูนเนี่ยก็เกิดชอบพอนะครับ ชอบพอหลงเชื่อแล้วก็ตกลงคบกันปรากฏตอนหลังเนี่ยนะครับคนที่เอาภาพของน้องอ้อมไปแอบอ้างเนี่ยก็อ้างว่าตัวเองนั้นกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ที่พิษณุโลกเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายอยากจะให้พี่ตูนเนี่ยโอนเงินให้หน่อยช่วงแรกนะ ตูนเนี่ยโอนเงินให้เนี่ยครั้งละ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยตัวเลขที่ขอเนี่ยสูงขึ้นถึงหลักแสนบาทต่อเดือน
อืม
ทำให้ตูนเองเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกจะไม่ไหวละ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของน้องอ้อมเนี่ยพอมารู้ความจริงเนี่ยตกใจมากนะครับ ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยคนที่ต้องสงสัยนะที่เอาภาพของน้องอ้อมเนี่ยไปแอบอ้างเนี่ย มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ตำบลเดียวกันกับน้องอ้อมแต่ว่าอยู่คนละหมู่บ้านนะครับล่าสุดน้องอ้อมก็บอกว่าไปแจ้งความไว้แล้ว อ่ะเดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายที่โดนเอาภาพไปแอบอ้างหน่อย
ทราบจากเพื่อนค่ะ เพื่อนทักแชทมาบอก แล้วก็ส่งหลักฐานต่างๆ ที่ได้จากพี่ผู้ชาย เข้ามาให้ดูในแชทค่ะ ก็เลยทราบ แล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่ผู้ชายค่ะ พี่ผู้ชายก็ส่งหลักฐานต่างๆ แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เอารูปเราไปโพสไปสร้างอีกเฟซหนึ่งมาหลอกเขา แล้วก็ให้โอนเงินต่างๆ
ทางฝ่ายผู้ชายเขาบอกไหมว่าเขาเสียหายไปเท่าไหร่ยังไง
ก็เสียหายไปเยอะค่ะ แต่ไม่ได้บอกจำนวนที่ชัดเจน
ตามที่เราเห็นเนี่ยเขามีการพูดคุยกัน ถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ถึงขั้นเป็น
ทั้งทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิง
ก็ถึงขั้นเป็นเหมือนแบบผัวเมียเลยนะคะ
โอ้
ใช่ ในแชท
นี่นะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็สอบถามกับหนุ่มที่โดนหลอกด้วยนะครับชื่อว่าตูน
ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยรู้จักกับน้องอ้อมตัวปลอมเนี่ยตั้งแต่ปีหกสามเลยนะที่ผ่านมาเนี่ยพูดคุยคุยกันแบบฉันผัวเมียด้วยซ้ำไปก็คือตกลงว่าจะอยู่กินด้วยกันเนี่ยฉันผัวเมียเนี่ยมีรายการค่าใช้จ่ายต่างๆ
ซื้อของขายเติมน้ำมันรักษาพ่อทำศพพ่อซื้อของใช้โบนัสขอเก็บค่าไฟ
ครับ ครับ
ค่าโอ้เต็มไปหมดเลยค่ะ
คือเลี้ยงดูอย่างดีเลยมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคุณผู้ชมฮะลองคิดดูนะตั้งแต่ปีหกสามยันปีหกหกเนี่ยนะฮะจ่ายรายเดือนให้เนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะปรากฏว่าเนี่ยนะครับหมดเงินไปแล้วเนี่ยสามล้านห้าแสนกว่าบาทโอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยทั้งๆที่ไม่เคยเจอหน้ากันนะโดยตูนเนี่ยบอกว่าเนี่ยเวลาที่ผมนัดเจอหน้าอีกฝ่ายก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดนี่นะ
อ๋อ มีค่าทำศพญาติลูกน้องด้วยพี่
เออ
มีค่าโอ้โหเต็มคือค่าอะไรที่มันรู้สึกเป็นบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าก็มีนะ
ครับทีนี้เนี่ยเงินที่โอนไปเนี่ยเข้าบัญชีไหนครับบอกว่าเนี่ยเข้าบัญชีของบุคคลที่ชื่อว่าวาสนา
ค่ะ
อ่านี่นะต่อมาก็เลยสืบค้นข้อมูลของบุคคลที่ชื่อว่าวาสนาพบว่าอาศัยอยู่ที่บ้านหนองกองหมู่ที่สี่ตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นหมู่บ้านใกล้เคียงกับหมู่บ้านของน้องอ้อมผู้เสียหายที่ถูกนำภาพไปใช้ต่อมาได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ติดตามตัวนางสาววาสนามาทำการสอบสวนคดียังไม่คืบหน้าต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางวาสนาซึ่งนี่นะไปเจอวาสนาเนี่ยยอมรับบอกว่าเนี่ยมันมีรายการโอนเงินเข้ามาจริงแต่อ้างบอกว่าเป็นเงินที่ตัวเองเนี่ยได้มาจากการขายของออนไลน์ส่วนผู้ชายที่บอกว่าเนี่ยเสียหายตัวเองไม่รู้จักเออยอมรับว่ารู้จักนะแต่ก็นานมาแล้วเพราะว่าติดต่อเรื่องการค้าขายตัวเองเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้มีพฤติกรรมเอาภาพของบุคคลอื่นไปตั้ง Facebook เพื่อหลอกให้ผู้ชายโอนเงินแต่อย่างใดเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้เรื่องนี่นะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับคุณวาสนาครับที่ถูกกล่าวหาตอนนี้
อ๋อมียอดเงินเข้ามาจริง
มีเงินเข้ามาจากการที่หนูขายออนไลน์ค่ะขายของออนไลน์ใช่ค่ะ
อ๋อจากการขายออนไลน์ อืมยอดเงินในการขายออนไลน์เยอะไหมแต่ละครั้งแต่ละที
ก็บางทีก็หมื่นค่ะเป็นหมื่น
อืม
ค่ะ
แล้วส่วนตัวรู้จักกับผู้ชายคนนี้ป่ะ
เพราะว่าเคยเคยติดต่อเรื่องขายของกันค่ะ
กับกับใครครับ
กับคนที่ที่ว่านี่แหละค่ะที่ที่เขาบอกว่าโอนเงินมาอะไร
โอ้ แล้วเขาโอนมาบ่อยไหม
ก็ก็สั่งของแล้วก็โอนมาหนูไม่เคยหลอกเขานะคะ
อืม ครั้ง
อ่าตอนนี้วาสนาคนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วนะว่ามันมียอดเงินโอนเข้ามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยขายของออนไลน์เนี่ยอันนี้จริงหรือเปล่ามันพิสูจน์ไม่ยากหรอกนะว่าถ้าขายของออนไลน์จริงเนี่ย ยอดเงินที่โอนเข้าเนี่ยมันก็ต้องมาจากหลากหลายบุคคลถูกไหม
ค่ะ
จากบัญชีที่โอนเข้ามาที่วาสนาเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าบัญชีที่โอนเข้ามาที่วาสนาเนี่ยเป็นบัญชีของตูนคนเดียวเลยในแต่ละยอดแต่ละยอดแต่ละยอดแล้วมาเช็คแล้วมาเทียบแล้วมันตรงกันเพราะนี่เขาทำบัญชีละเอียดเลยนะ
อืม
ว่าที่ตัวเองโอนไปเนี่ยวันไหนเวลาไหนยอดเท่าไหร่ ถ้ามันตรงกันแล้ววาสนาได้รับเงินมาจากบุคคลเพียงคนเดียวในจำนวนหลายๆยอดในช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมา มันก็น่าเชื่อว่าเนี่ยไปหลอกเขาแหละ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าอ้างว่าขายของออนไลน์เนี่ย เงินที่โอนมันก็ต้องมาจากลูกค้าหลากหลายถูกไหม
ค่ะ
อันนี้มันเทียบได้เลยนะมันพิสูจน์ได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะว่าสิ่งที่คุณวาสนา ถูกกล่าวหาเนี่ยจริงหรือเปล่าแต่ที่สำคัญงานนี้ผู้เสียหายสองคนหนึ่ง
ค่ะ
คุณอ้อมน้องอ้อม ที่ถูกเอาภาพไปไปตั้งโปรไฟล์ใน Facebook เธอก็ตกใจ ไม่ใช่ Facebook เธอ
ค่ะ
สองก็คือคุณตูนวิศวกรหนุ่ม หมดไปสามล้านห้า
อืม
ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นเงาไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นตัวจริง
ค่ะ